สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 23-27 มกราคม 2566 ดังนี้ค่ะ วันที่ 24 มกราคม 2566 เวลา 13:30 น.นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินงานโครงการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดศรีสะเกษระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชุมคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ ณ ห้องประชุมลำดวนทอง โรงแรมคมพิมาน อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายสำรวยเกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน วันที่ 25 มกราคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ และนายธีรศักดิ์บุญธรรม นิติกรชำนาญการ ร่วมประชุมหารือข้อราชการ เรื่องความร่วมมือและความเข้าใจในการปฏิบัติงานระหว่างศาลแรงงานภาค 3 กับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในเขตอำนาจศาลแรงงานภาค 3 ณ ห้องประชุมศาลแรงงานภาค 3 ผ่านระบบซูม โดยมีนายธนกฤษ กมลวัฒน์ อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค 3 เป็นประธาน วันที่ 26 มกราคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมประชุม หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานครั้งที่ 1/2566 เพื่อปรึกษาหารือ วางแผน กำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการร่วมกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายสุรสิทธิ์ อินทกรอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน วันที่ 24 และวันที่ 26 มกราคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ โดยนายธีรศักดิ์บุญธรรม นิติกรชำนาญการ ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษ และอำเภอเมืองศรีสะเกษร่วมตรวจปัสสาวะพนักงาน เพื่อค้นหาสารเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวน 3 แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด 77 คน วันที่ 27 มกราคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมตรวจบูรณาการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยงต่อการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ตามคำสั่งจังหวัดศรีสะเกษที่ 4522/2563 ลงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอไพรบึง และอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ จำนวน 6 แห่ง ลูกจ้าง 315 คน นำทีมโดยนายพรศักดิ์เจริญประเสริฐ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงาน และเวลา 13 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ โดยนางจุฑามาศแสงสุข นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน จัดทำโดยทีมข่าวประชาสัมพันธ์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณค่ะ